คุณสิริกรบอกว่าถ้าสร้างห้องแถว1ชั้น จำนวน3ห้องแล้วขายลูกค้าลูกค้าจะกู้ธนาคารเป็นสินเชื่อเคหะได้ไหมคะ ต้องดูสภาพอะครับ ก็ต้องสร้างแล้วต้องแบ่งแยกโฉนดนะครับต้องแบ่งโฉนดเป็น3โฉนด3แปลงอะครับ3คูหา ก็กู้ได้แต่ว่าต้องระวังอันนี้ต้องระวังเรื่องเขาเรียกว่า ประเมินราคานิดนึงว่าจะประเมินถึงหรือเปล่านะฮะ ต้องดูว่าประเมินถึงหรือเปล่าจะถามว่ากู้สินเชื่อเพื่อการเคหะได้คือ1คุณต้องแบ่งแยกโฉนดเป็น3แปลงอะแล้วขออนุญาตถูกต้องเลยเป็นอาคารแถวเดียว อาคารเขาเรียกอาคารตึกแถวอาคารทาวน์เฮาส์อะไรก็แล้วแต่ไปดูคุยอบต.เอาแล้วกันก็ต้องแบ่งแยกโฉนดก็ทำได้ครับคุณโซเพลขึ้น2รอบครับคือบริษัทคุณขึ้น2รอบคุณก็ต้องจ่ายประกันสังคม คุณต้องปริ้นมาให้เขาดูว่าประกันสังคมที่คุณโดนหักอ่ะตามเงินเดือนคุณหรือเปล่าตามสลิปถ้าตรงกันเขาก็ให้ เพราะบริษัทที่ส่วนใหญ่บริษัทที่แบบไม่ใหญ่ไม่โตชอบทำอะไรที่แบบอย่างเงี้ยคือตัวเองจะประหยัดประกันสังคมไง เงินเดือนลูกน้อง 15,000 แต่บอก10,000เดียวเงี้ยจะจ่ายประกันสังคมน้อยคือไม่รู้ดิบริษัทผมไม่ใช่เลยนะเพราะว่าผมกลัวลูกน้องผมมันกู้อะไรไม่ผ่านผมทำอะไรตรงไปตรงมาบริษัทผมมีคนอยู่แค่ไม่กี่คนน่ะ 8-9 คนรวมถ้ารวมคนขับรถรวมเจ้าของบริษัทก็ประมาณ 11-12 คนมีเพโรเลยนะฮะ <laughs> ผมจ่ายผ่านเพโร ลูกน้องกู้อะไรกันผ่านสบายๆแล้วตรงไปตรงมากับภาษีด้วยแล้วก็ตรงไปตรงมากับประกันสังคมด้วยของผมอ่ะคุณ I am Sip บอกว่าเข้ามาฟังครั้งแรกครับได้ความรู้ดีครับขอบคุณครับคุณสิริกรแบ่ง3แปลงแล้วครับก็ได้เลยฮะถ้ามันงั้นไม่มีปัญหาครับก็ไม่มีปัญหาทำได้เลยครับ ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าน่าจะมีแค่ไม่กี่แบงค์ที่จะให้ออกแนวนี้คือธอส.กับออมสิน นะแบงค์อื่นไม่น่าจะให้คุณเอกว่าพี่อู๋ตอนนี้ชำระหนี้เกือบหมดแล้วค่ะได้เทคนิคเจรจาจากพี่อู๋โอ้โหเยี่ยมเลย <laughs> ได้ยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังบ้างสิครับ <laughs> เทคนิคอะไรยังไงบ้างครับคุณ SK บอกว่าสินทรัพย์เจโทรมาบอกให้ไปศาลโดยระบุวันที่มาด้วยทั้งที่ยังไม่มีหมายศาลมาแบบนี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่เป็นการขู่ครับ ไม่น่าจะจริงมั้งครับ ลองถามก็ดูว่าหมายเลขคดีดำหมายเลขอะไร ถามมันดูหมายเลขคดีดำหมายเลขอะไรฮะบางทีแม่งมั่วแล้วมันก็ไปพูดกันหน้าบัลลังก์แต่ว่ามันไม่มีอะไรมัน คือเอาเป็นว่าไอ้สินทรัพย์ J JMT JK เนี่ยมันวิชามารเยอะแล้วมันเป็นอะไรที่ คือมันทำให้บริษัทเขาเสียภาพลักษณ์มากนะอย่างบริษัท JMT หรือ JMart เนี่ย ภาพลักษณ์เจ้าของเขาแบบดูเป็นคนใจดีดูอะไรเงี้ยแต่ว่า บริษัทแม่งโคตร <laughs> ใช้คำว่าอะไรดีเลยอ่ะ คือแม่งโคตร เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย คือพนักงานนี่แม่ง สุดๆเลยอ่ะ <laughs> แต่เราก็เข้าใจเขาว่าเขาต้องเป็นแบบนี้เพราะงั้นเขาจะทวงหนี้ได้ไงนะ แต่เอาเป็นว่าต้องถามว่าดูหมายเลขคดีดำเป็นยังไงนะครับหมายเลขคดีดำเป็นยังไงหมายเลขอะไรจะได้รู้ผมไม่ได้รู้ ห้องพิจารณาคดีที่เท่าไหร่ถามมันดูคุณอาเซนเซอร์อยากปิดหนี้ค่ะมีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดเกือบ 150,000 แล้วยังไงล่ะครับจะให้ผมไปปิดให้เหรอครับ <laughs> อย่าปิดหนี้บัตรต้องหาเงินไปปิดหนี้บัตรเองสิครับแล้วมาบอกผมทำไมล่ะครับ <laughs> ยังไงล่ะครับจะถามอะไรครับเป็นคำถามมาเลยครับผมไม่รู้จะตอบไงเหมือนกันนะ <laughs> ตอบคำถามกวนโดนด่ากลัวโดนพิมพ์กลับมาด่ามากเลยคุณพงทรัพย์บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดหรือออกบูธขายในห้างบ่นขายยากฝืดเคืองแต่เห็นคนต่อคิวกินร้านอาหารในห้างออกรถป้ายแดงกันมากเลยไม่รู้ว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ในมุมมองของคุณอู๋คิดว่าเศรษฐกิจทั่วๆไปเป็นอย่างไรกันแน่ครับ เอาง่ายๆเนี่ยลูกค้าผมอะบางคนก็ยังขายดีขายดีขายรวย <laughs> ยอดขายกระฉูดคนรอบตัวผมหลายคนที่ผมรู้จัก ทำธุรกิจ ขายดีขึ้นเริ่มขายดีขึ้นแล้วเริ่มกลับมาดีแล้วโดยรวมเศรษฐกิจมันไม่ดีหรอกครับแต่ว่าบริษัทบางอันก็ยังอยู่ได้นะ รอบตัวผมที่ผมรู้จักเจ้าของธุรกิจต่างๆที่ผมรู้จักเขาก็ดีกันหมดแล้วนะก็เหมือนที่คุณพงษ์ทรัพย์บอก บางร้านในห้างคนแม่งต่อคิวมันไม่มีที่จะกินเลยนะ อย่างวันนั้นผมไปประชุมกับรุ่นน้อง ที่ออฟฟิศโมโม่พาราไดซ์เนี่ย แบบคนแม่งต่อคิวกันแทบ รอไปดิ 20-30 คิวอ่ะหรือร้านอะไรที่ดังๆอ่ะ <laughs> คุณลองไปดูแม่งต้องจองคิวอ่ะ นะแต่ร้านไหนที่มันไม่ดังก็โอ้เศรษฐกิจไม่ดีโอ้โหคือแบบ ร้านอาหารมึงนี่แม่งตกแต่งก็แบบไม่ได้น่าจะเข้าเลย อาหารก็ไม่ดีแพงด้วยนะแล้วไม่ได้ดีแล้วก็ขายราคาแพงอะไรเงี้ยมัน ต้องดูตัวเองอ่ะไม่โทษแต่เศรษฐกิจอย่างเดียวอ่ะบสย. ค้ำประกันลูกค้ายากกว่าเดิมไหมคะไม่นะถ้าเราเป็นลูกหนี้ปกติเขาก็ค้ำให้ทุกรายแหละถ้าเราไม่เกเรกับมีประวัติเกเรสวัสดีครับ KTC มีนโยบาย haircut ไหมครับมีครับ ไม่ได้จ่าย3งวดแล้วยอดประมาณ 40,000 มีครับมีนโยบาย haircut ครับบางคนก็ได้ 40% บางคนก็ได้ 50% บางคนก็ไม่ได้เลยก็มี <laughs> แต่ถามว่ามีไหมมีครับจากแต่ก่อนไม่เคยมีนโยบาย haircut เลยครับ คุณบุญบอกว่าพี่ครับถ้าต้องการลงทุนกับพี่ต้องไปบริษัทใช่ไหมครับถ้าถอนหุ้นกี่เดือนกี่ปีกันถอนได้ ไลน์มาคุยกันดีกว่าครับ @Antonio ไลน์เข้ามาอาจจะไลน์เข้ามาคืนนี้ก็ได้แต่พรุ่งนี้ผมตอบให้ หรือไม่ก็พรุ่งนี้สายๆโทรไปที่เบอร์ 0656264545 นะครับ จะมีคำตอบให้ทุกคำตอบคือผมไม่อยากพูดในนี้ มันแบบกระเลิกเกินไป ไลน์มาถามผมแล้วกันผมให้ข้อมูลให้นะครับหรือไม่ก็โทรไปเบอร์เนี้ย 0665226454 คุณเจี๊ยบบอกว่าโดนบริษัทบริหารสินทรัพย์ฟ้องศาลให้ไปไกล่เกลี่ยบัตรเครดิตค่ะ มีให้เลือกผ่อนให้จบภายใน3ปีถ้าปิดจบก้อนเดียวลดแค่ดอกเบี้ยค่ะทำไงเขาถึงจะลดต้นให้ ทำอะไรไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดเขาไม่ลดให้อ่ะ <laughs> ถ้าเขาไม่ลดทำอะไรก็ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างนี้นะ คุณเจี๊ยบบอกว่า ทำไงดีอ่ะมันไม่ลดให้มันไม่ลดอะไรให้เลยทำไงดีอ่ะต้องกลับมาย้อนดู ตัวเราเอง ไม่ใช่ว่ามาย้อนดูว่าคุณเป็นหนี้ไปได้ไงไม่ใช่นะคุณเจี๊ยบทำงาน มีเงินเดือนหรือเปล่าคุณเจี๊ยบทำงานเงินเดือน 80,000 100,000 อย่างเงี้ย คุณเจี๊ยบมีผ่อนรถอยู่หรือเปล่า คุณเจี๊ยบมีทรัพย์สินเป็นบ้านเป็นคอนโด ที่มันสืบทรัพย์เจอแล้วหรือเปล่า คือพูดง่ายคือ ถ้าคุณเจี๊ยบยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่อ่ะโอกาสที่มันจะลดให้อ่ะไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดคุณเจี๊ยบทำธุรกิจส่วนตัวนะครับบริษัทก็ไม่จดทะเบียนบริษัทบัญชีก็เป็นฟรีแลนซ์พร้อมที่จะปิดบัญชีได้ทุกเมื่อนะ พร้อมที่จะไม่ เขาเรียกว่าให้คนอื่นเปิดบัญชีแทนเราคือพูดง่าย หายไปในระบบสถาบันการเงินได้เลยอ่ะคือไม่อาจจะไม่มีบัญชีที่เป็นชื่อคุณเจี๊ยบสักธนาคารเลยก็ได้บ้านก็ไม่มีอยู่กับบ้านคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่บ้านเราไม่มีอะไรให้มันเล่นเลยอ่ะ ไอ้แบบนี้มันก็ลดหนี้คุณเจี๊ยบได้ครับแต่มันไม่ได้ลดจากการที่จะไปต่อรองได้อ่ะนึกภาพออกไหม สมมติว่ามีคนคนนึงเนี่ยโอ้โหเงินเดือนแม่งเป็นแสนเลยผ่อนบ้านอยู่ด้วยมีบัตรเครดิตอยู่200,000เฮ้ยไอ้อูกูจ้างมึง100,000 <laughs> บัตรเครดิตแค่200,000แต่จ้างผม100,000ไปเจรจา haircut ให้ได้ 50% ไปเจรจายังไงล่ะในเมื่อฝั่งลูกหนี้อ่ะมันมีอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่เขาสามารถเล่นคุณได้อ่ะยังไงเขาก็ไม่ลดให้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลดได้หรือไม่ลดได้เนี่ยต้องดูที่ตัวเราเองก่อนนะผมบอกให้อย่างนี้แล้วกันนะสรุปแบบนี้น่าจะเข้าใจแล้วแหละสรุปแบบเนี้ยคุณนัทว่าส่วนมากจะโทรมมากๆครับแล้วสภาพแวดล้อมเละมากนั่นแหละ <laughs> อะไรไม่ค่อยมีใครเอาคุณกอรี่กอร่าว่าเครดิตบูโรของกรรมการบริษัทมีผลต่อการขอสินเชื่อมากไหมคะมีครับถ้ามีผลมากควรเอาชื่อกรรมการที่บูโรไม่สวยออกแล้วขอสินเชื่อกับธนาคารเลยจะได้ไหมคะ หรือต้องรอเวลา หลังเอาชื่อกรรมการออกสักพักคะก็ถ้ามีกรรมการหลายคน ไอ้คนไหนที่เน่าๆเอาออกไปเลยก็ได้ฮะไม่มีผลหรอกเอาออกไปเลยแต่ถ้าเติมเข้าใหม่สิต้องรอแต่ถ้าเอาออกไม่ต้องรอหรอกครับแน่นะครับถ้ามี3คนเอาออกไปคนหนึ่งเหลือ2คนเงี้ยก็น่าจะโอเค แต่ถ้าเกิดมี2คนแล้วเอาคนใหม่เข้ามาอันนี้ต้องรอแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่ดีเอาออกไปเลยครับไม่ต้องรอครับออกแล้วก็ยื่นเลยเปอร์เซ็นต์ไม่จ่ายหนี้บัตรมาเกิน5ปีน่าจะขาดอายุความ แต่ทางสินทรัพย์เจบอกว่าเขาสามารถทำให้บัตรใบนั้นไม่ขาดอายุความได้โดยการให้ธนาคารเจ้าของบัตรถอนเงินออกจากบัตรเพื่อเป็นการต่ออายุความแบบนี้ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี ผมจะบอกให้นะครับ สินทรัพย์เจ โดนพวกผมเล่นไป ไม่น่าจะต่ำกว่าเกือบ10 บัตร เดือนที่แล้วนะที่ ลูกค้ามาให้ทางบริษัทผมเขียนคำให้การให้หลุดอายุความสินทรัพย์เจนี่เป็นอะไรที่อายุความขาดเยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาไปซื้อมาแล้วมันหมดอายุความมาแล้วทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีครับก็จะทำไม่มีการให้ธนาคารไป ถอนเงินออกจากบัตรเพื่อไปเป็นการต่อไม่เข้าใจอ่ะ ถอนเงินออกจากบัตรเพื่อเป็นการต่ออายุความคือผมไม่เข้าใจเอาง่ายๆนะครับ เจ้าหน้าที่พวกสินทรัพย์เจเนี่ยคือแม่งแบบติงต้องอ่ะ <laughs> รู้งูงูงูปลาปลา แล้วก็พูดมั่ว อะไรก็ไม่รู้ใช้ศัพท์บ้าบอคอแตกรู้นะจ่ายเลี้ยงระบบ เพื่อไม่ให้ฟ้องยังไงของมึงจ่ายเลี้ยงระบบเพื่อไม่ให้ฟ้องไม่เข้าใจ ไม่มีครับ ผมยืนยันการันตีถ้าคุณไม่จ่ายหนี้บัตรมา5ปีคุณก็บอกไปเลยดิคุณก็ฟ้องดิคุณก็ไปฟ้องเลย ฟ้องเลยถ้ามันบอกคุณ SK ไปเจอที่ไหนคุณก็บอกไปดิเขาเรียกว่าบัตรเครดิตคุณ5ปีไม่ได้จ่ายใช้งานได้ด้วยเหรอครับ N ฮะ เอาตามหลักความเป็นจริงก่อน2เดือนเขาก็ยกเลิกบัตรเขายกเลิกบัตรคุณตั้งแต่2เดือนที่แล้วแล้วครับแล้วไม่มีแบงค์ไหนก็ทำแบบนั้นหรอกครับ เดี๋ยวนะตั้งสติดีๆนะครับ เชื่อผมอย่าไปเชื่อพวกมันนะครับนี่บัตรเครดิตคุณไม่ใช้2เดือนเดือนที่3เขายกเลิกบัตรคุณไปแล้วแล้วดอกเบี้ยมันก็บานไปแล้วแล้วมันจะกลับมาใช้ได้ยังไงครับแล้วถ้าเกิดเขาให้คุณกลับมาใช้ได้แล้วมันเป็นการแล้วมันเป็นหนี้เสียไงอะครับไหนอธิบายผมฟังดิ <laughs> แล้วบัตรคุณกลับมาใช้ได้ แล้วมันเป็นหนี้เสียไงครับสรุปง่ายๆนะคุณบอกมาเลยว่า ถ้ามึงคิดว่ามึงทำให้การขาดอายุความกลับมาต่ออายุความได้มึงก็ฟ้องเลยดิมึงก็ไปฟ้องดิกล้าฟ้องว่าล่ะฟ้องปุ๊บกูเขียนคำให้การสู้เลยแต่ต้องบอกก่อนว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องตระหนักว่าเราเป็นลูกหนี้เขานะ <laughs> ยังไงแล้วต้องจ่ายหนี้นะแต่ว่านี่ของขึ้นไปหน่อย จริงๆแต่ถ้าคุณไม่อยากจ่ายหนี้เขานะ มึงก็ไปฟ้องดิ เอาไปฟ้อง แล้วไปหามาให้ได้ว่ากูจ่ายหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ไปหามาให้ได้คุณ SK ง่ายๆเลยคุณไปเช็คเครดิตบูโรดูคุณก็รู้แล้วในเครดิตบูโรมันจะขึ้นว่าคุณชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ถ้ามันเกิน2ปีมันก็อายุความมันก็ขาดถ้ามันขาดคุณก็มั่นใจได้เลยคุณท้าเลยว่าไปฟ้องแน่จริงไปฟ้องไม่ต้องขู่ <laughs> แค่นั้นแหละครับไม่ต้องไปวิตกกังวลด้วยมุกหรือเหตุผลบ้าบอคอแตกลูกค้าผมหลายคนแม่งตลกนะคือผมพูดทุกอย่างแบบเน้นๆเนื้อๆแบบตรงนี้ แต่พอเจ้าหนี้มันพูดเรื่องประเด็นนู่นประเด็นเฮ้ยไปเชื่อมันบอกพี่จะบ้าเปล่าวะ <laughs> พี่คุยกับผมมากี่เดือนแล้วเนี่ย เจอเขา จิ้มเจอเขาแซะเจอเขาตอดเจอเขาอะไรเชื่อเขาไปกลัวทำไมเดี๋ยวของคุณ SK ไม่ต้องกลัว ถ้า5ปีแล้วอายุความขาด แล้วทำให้กลับมาบัตรมีกลับมาใช้งานได้อยู่ถ้ากลับบัตรมันกลับมาใช้งานได้อยู่แล้วมันจะเป็นหนี้เสียยังไงล่ะครับ ฮะคุณมีหนี้บัตร 100,000 บาท นะดอกเบี้ยสมมติง่ายๆเลยเอาดอกเบี้ย 15% แล้วกันลงตัวง่ายๆดอกเบี้ย 15% ปีแรกคุณไม่จ่ายเขาเป็น 115,000 บาทปีที่2เป็น 130,000 ปีที่3ผ่านไป5ปี นะ ดอกเบี้ยกลายเป็น 75,000 เงินต้น 100,000 เขาต้องทำวงเงินบัตรใหม่คุณให้กลับมาใช้ได้ที่วงเงิน 175,000 เหรอคุณก็เลยไม่กลายเป็นหนี้เสียคุณก็บัตรไปใช้เลยดิ <laughs> จะเป็นไปได้ยังไงครับ นะเป็นไปไม่ได้โอเคนะก็คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับอย่าไปกลัวอะไรเลอะเทอะครับเชื่อผมเถอะ ก็บอกมันไปเลยว่ามึงไปแจ้งมึงไปฟ้องศาลไปฟ้องศาลเลยถ้ามึงคิดว่ามึงทำได้จริงไปฟ้องศาลไป แล้วก็จริงๆก็แคปหน้าจอมันก็ดีนะแคปหน้าจอไปให้ศาลดูเนี่ยครับเนี่ยเขาเขียนมาแบบนี้ <laughs> บ้าบอคอแตก บัญญัติศัพท์บ้าบออะไรขึ้นมา แล้วแบงค์ผมถามจริงแบงค์ที่มันขายหนี้มาให้มันจะมีใครบ้าไปทำกับมันวะขายหนี้มาสัก 1,000 บัตร 1,000 ลูกหนี้เงี้ย และไอ้คนที่ซื้อหนี้ไปบอกโทรกลับไปหาแบงค์เฮ้ยคุณต้องทำไอ้บัตรที่มันขาดอายุความ500ใบกลับมาเป็นบัตรที่ใช้ได้นะเว้ยผมถึงจะได้ไปฟ้องได้อยู่ความค่ะในหลักความเป็นจริงที่ไหนก็จะทำใครจะทำให้แบบนั้น ไม่มีหรอกครับ โอเคนะเข้าใจนะตามนี้นะ ก็คุณ SK ฟังผมเยอะๆนะเป็นสมาชิกพิเศษแล้วไปฟังในคลิปพิเศษของ YouTube ช่องผมเยอะๆอย่างที่ผมบอกไม่ต้องกลัวนอนหลับฝันดีได้เลยคืนนี้ นะครับอายุความขาดแล้วให้มันไปฟ้องถ้ามันฟ้องมาจริงคุณไลน์มาคุยกับผม @Antonio นะ คุณ SK ขอบคุณครับนะครับตามนี้แหละคุณ SK เขาตอบแล้วเขาขอบคุณครับแสดงว่าเขาโอเคละ <laughs> เขาจะได้นอนหลับแล้ว โอเคงั้นผมไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ Good night หลับฝันดี สวัสดีครับ